EP 2นะครับ
ทำลายยืดแต่นอนนี่
หิวน้ำแล้ว มันมีต้องมีอยู่ลักหนึ่งเดียว
บอกว่ามี
เออ เคยเห็นอยู่ ดีเนาะงัวมันไม่รู้ร้อนดีเนาะ
เป็นไหนคนใหญ่กับตัว
กลัวหาง
ลากันนี้
มีถอนนี่แหละ
ขับรถออกก่อนนะขับรถตามหลังตามก็มีแล้ว หลังก็เดิน เดินเอาก่อนที่ ก็เดินตามหลังก็ไม่คิดได้ดิ เดินเอาก่อนก็ต้อง เดินเอา หลังนี่นะเรื่อยเรื่อยตามมันตามหลัง
เหนื่อยอย่าเถอะเนาะคนตามนี่เหนื่อยเลยเนาะ เห็นแล้วนี่
โอ้ย ขุดเคลียร์กันรอบแรกมัน ที่แรกแล้ว อันนี้เช็คทุกหมุดเลยมันบ่ครับ
ใช่ใช่
สมก็อยู่ใกล้มาดจริงๆเนาะ ขุดปูเก่ง
แล้วเขารู้ได้ไงพี่ว่ามันมีปูเขาถึงขุด
มีรู
มีรู
รูมันเป็นยังไงอะ รูเล็กๆ
ทนายไปดู
ไหนมันเป็นยังไง ไหนไหนพี่ว่า มันจะเป็นรูยังไงแล้วเขาถึงขุด
เป็นอาหารนี่ ไม่สีมัน เนี่ยรูมันแต่ว่ามันรูใหญ่มันเป็นตัวเล็ก มันจะเป็นอย่างนี้
เอาก็ให้ขุดลักก็มันไปขุดปูใหญ่ไป
โอ้ทนายอยากเห็นรูปู
เขารู้ได้ไงว่ามันมีปู
ทนายไม่รู้จักรูปู
ถ่ายวิดีโอไว้ดิ
มันจะมีรอยอย่างนี้
นี่ได้ครับนี่นี่รู
เอาขุดให้เพิ่นเบิ่งดูบัดนี้
จะน้อย
เบิ่งไว้ขุดไว้ขุด
เดี๋ยวเย็นนี้เราปู
ขุดไว้อยู่เลย
เอาโจ๊กขุดมันได้ไว้ละไว้ก็เตรียม
โอเค
เห็นหลักแล้วใช่ไหม
ครับ
พี่จะเห็นอยู่ต่างประเทศเลยนะพี่คลิปผมอะ
ฮะ
จะเห็นรูปพี่อยู่ถึงประเทศนอกเลยนะ
จะมาสอหลอไอ้มุ่น
เอาไม่เชื่ออีกผมมีช่อง YouTube ผมไม่เห็นพี่ไม่ติดตามเนาะ บอกว่ากดเข้าไปหนุ่มเมืองมนก็เจอแล้ว อยากดูสาวน้อยเพชรบ้านแพงพี่ก็ดูช่องผมดิ
นี่เดี๋ยวจะไปดู
ดูอุ๋งอิง
เอาเลยใครมาเขี่ยฟางทำสมบัติไอ้นั่น
เขาหาปูพี่ หาปู
หาไอ้ในฟาง
มันชอบอยู่ชื้นๆไง
ไป
ฟางปลูกไว้มันก็
ฟางมันกบมันดินอ่อนแล้วก็ขุดง่ายด้วยเหตุผลมันมีด้วยตรงที่ขุดง่าย
โอ้ก็ไปตลาดเนาะ
โอ้
ถ้าเขาเปิดเราก็เพียง
แข็งแข็งด้วยนะ ดำแต่ก่อนนี่เล็บรุดเลยเนี่ย
ถ่ายวิดีโอพี่เดินพี่เดินไปดิ
ถือสองอันเลยเหรอวะ
กดเลย
ถ่ายไล่ตั้งพี่จะทำ คลิปเดียวใช่ไหม
ถ่ายใช่ไหม
ทำคลิปกับ ทำเรียวมันก็ถ่ายคนละอย่างกันนะพี่เอ้ยที่น้องถามอ่ะ ลายนอนลายตั้ง ให้เป็นแอดมินให้ อะไร
เอาต้นตาลคือตาย
ฝ้า ดวง
ที่เรียกว่าฟ้าผ่า
ก็ได้ดวงเจาะยอด
ที่เต็มใบมันก็นั่นเด้
คือว่าเอาอัน โอ้มันหน่อยอยู่เนาะ แต่ก่อน
เอาไฟสุซะ เอาไฟสุใส่ซะ ไม่ สมัยนั้นไง
เขาว่าที่พ่อว่า
สมัยไทย
อู้ยอยากเคยปลูกตาลขายทุกวัน โอ้ยอยากถอดเกือบย่างได้บาท
อันนั้นลักหมายฟางด้วยนะ แปรสมัยปุ่น